เอาไรก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะในการ Mister NACK GAMEZ นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ เราก็จะมาเล่นในคลิปว่าอะไรวะ วิธีตายหนึ่งร้อยวิธีนะครับ เรามาดูกันมีวิธีอะไรบ้าง วิธีแรกนะวิธีนี้กดเล่นครับ อะไรเจ็ดศูนย์หนึ่ง เข้า เค้กเหรอมันให้ทำอะไรครับ มาเรามาดูกัน อะไรอ่ะ ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ เพิ่งโหลดมาอ้าว ตายเลย <laughs> ตายแล้วคนนึง เจาะจึก จึก จึก <laughs> โอ้ยทีนี้ ยอดเยี่ยม อืมแอ เอออยากตาย อืม ที่คนที่สาม แล้วก็จะ เออปุ๊บ delete แล้วก็นี่อ่ะแล้วก็เอานี่มา แล้วก็นี่ ไปหานี่ดีกว่า อืมถ้าจะเล่นก็น่าจะ ปุ๊บเขาเล่นเองจึ๊ง กัน การว่ายน้ำเหรอ เอิมอย่าบอกนะว่าเจอปลากินอ่ะ มาดูคนแรกเลยครับ สี่เจ็ด แปด อ๋อ อืมมาดูกันถ้าเราไม่ทำจะเป็นยังไง อ่าเรามาใส่สลับ สลับ กันเนี้ย อืมฮ่าฮ่าเบื่อตายอีกแล้วแอะ เฮ็ดกับ นี่เนี่ยฉึกปากปากปากอีกแล้วครับ นี่นี่นี่ กดเข้าถ้วย นี่ เออ กำลังอัดคลิปอยู่ ฮะ